ผลการแข่งขันในเซตที่2นะครับอบตบัวชุมชนะอบตบ้านใหม่สามัคคีด้วยสกอร์ 25-19 สรุป
แม่หนูขออนุญาตโพสต์ได้ไหม จะได้เป็นคนดัง
อบตบัวชุมชนะอบตบ้านใหม่สามัคคี2-0เซตครับ
ใช่
อันนี้คือการออกกำลังกาย
โอเคขอบคุณค่ะ
บอกกันเสียงกีฬา
คนบัวชุมนี่น่ารัก
โอ้โหเยี่ยม
มีลูกชายไหมเนี่ย ไม่มีเหรอเสียดายจัง
สาวก็ไม่มี
โสด
ผัวไม่มี
ป้าจับมือหนูป้าจับมือหนู
หาไอ้ผู้ช่วย
นี่
ลูกชายก็ไม่มีลูกสาวก็ไม่มีว่าคนเดียวเป็นโสด
โสดมาตลอดชีวิตเลยเหรอ
คู่ต่อไปนะครับวอลเลย์บอลชาย
โอ้
ระหว่างไชยากับ
นี่เจอคนโสดด้วยกัน
นะครับถ้านักกีฬาพร้อมแล้วก็ลงรองได้เลยครับ
หาผัวมาหลอกมาทีหาผัวมาหลอกมาทีหมอรวยหมอรวยเนี่ย
อยากได้ผัว อยากได้ผัวไม่มีผัว ไม่ผู้ช่วยขนาดนี้ผู้ช่วย
อยู่หมู่ฉันนี่แหละนี่หาคนมาหลอกมาทีหมอมีเงินเยอะ
เขามี
ตายแล้วเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
เราไม่ใช่
แต่หมอไม่มีผัว
อ๋อไม่มีผัว อะไรนะอะไรนะ
แม่ว่าไม่มีใครไม่มาเคยว่า อายุป่านนี้แล้วไม่ปล่อยแล้ว
เอาคนไว้นั่นมา2-3 ปีมันก็ตายแล้วแต่จดทะเบียนก่อนเอาสมบัติ
แล้วทำไมไม่ชอบหรอถึงไม่มีผัว
ไม่มีใครเอา
ไม่มีผัวผู้ช่วย
ฮะ
ช่วยการันตีบอกชอบแต่ไม่มีคนเอา โสดเนี่ยถึงได้มาได้ มาอย่างนี้แหละ63 ปี
ดีแล้วค่ะคุณแม่ที่โสดอ่ะ ดีแล้วค่ะที่โสดเพราะว่าถ้าคุณแม่ไม่โสดคุณแม่มาทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้
มีเงินเป็นล้านมีเงินเป็นล้าน
อ๋อมีเงินเป็นล้าน
เมื่อก่อนเขาเป็นหางเครื่อง
อ๋อ
เป็นหางเครื่องพุ่มพวง
เอาจริงเหรอ เขาตายหมดแล้วแต่เหลือคุณแม่
แก๊งไหนก็หัวหน้าตายหมด
แก๊งไหนหัวหน้าตายหมด
อยู่
อ๋อ
มีเงินไง
อ๋อ
เดี๋ยวจะฝากไว้ทำที่
นี่ แม่เดี๋ยวแลกกัน เดี๋ยวหนูหาหนุ่มบ้านใหม่ให้แม่หาหนุ่มวัวชุมมาให้หนู
โอเคไหม
เขาบอกให้หาหนุ่มวัวชุมไปแลกกันกับหนุ่มบ้าน
เดี๋ยวหาหนุ่มบ้านใหม่ให้ เอาไหม
เขารู้แล้วเขาไม่เอาหรอก
อันนี้ก็
เขาบอกว่าให้หาคนบ้านใหม่มาให้
อันนี้ก็ไม่เคยมีผัวส่วนอันนี้ก็ลูกหนึ่งไม่มีผัวเหมือนกัน
ลูกชายเหมือนแม่นี่แหละใจแอน
พวกเดียวกัน
เอาไหม
เลยมา หาหนุ่มวัวชุม อันนี้ผู้ช่วย
นี่บอกแล้วว่าหาผัวจะมาหาสนามวอลเล่ดู
ใช่
ดูไม่ได้ไม่ได้ถ้าผัววอลเล่นี่ไม่มีเนี่ย
แล้วมาเล่นสนุกสนุก
ค่ะ ใช่ใช่ไม่คิดมากหรอกแม่
แล้วมาทุกปีมาทุกปี
สนุก ใช่เห็นอยู่แม่อย่างนี้แหละเห็นทุกปีเหมือนกัน
ใช้เงินไม่เป็นหรอกตายดี
เดี๋ยว กินเลี้ยงอ่ะไปนานไปนาน
เดี๋ยวกินเลี้ยงอีก
เลี้ยง เลี้ยงสะพานขาว ว่าไง เขาจะต้อง
อ่า
ยามอบด้วย
ป้าเผื่อเราไม่ได้งานนั้นแหละ
ไม่ไปหลายงาน
นี่ไงหมออะหมออะคนกลาง
หมอเอม
จะได้ปีนี้
รอบที่แล้วแกไม่ได้ลงปะ
ลง
นี่อะไร
ทำไมไอ้ด้าไม่เห็น
ลงลง
หรอ
ทำไมที่หลาไอ้ที่สำคัญเป็นตาผู้หญิง
แม่ใส่หมวกให้หนูถ่ายรูปสักรูปนึง
เอาอะไรก็อะไร
เต้นด้วย
ไม่แต่ เราที่แม่บ้านใหม่
เออเผื่อไม่ได้ผัวบ้านใหม่เออบัวชุมไม่ได้เผื่อไม่ได้บ้านใหม่เออ
ไม่พี่ไหว
เออเอากระดูกหมาเข้าตาเจ๊งอ่ะ
เดี๋ยวหาหนุ่มบ้านใหม่ให้เดี๋ยวหาหนุ่มบ้านใหม่ให้
อ้าว
นะ
ของอะไรมันไม่แน่ใช่ไหมล่ะเออ
ได้ผัวไอ้ตอนมาเชียร์กีฬานี่แหละ
ได้ผัวมาตอนมาเชียร์
ต้องบอกเออ
แต่ว่าจะให้หาผัวคนแรกไม่ได้หรอก
ต้องใหญ่ยาว ว่า โอ้โหนี่คือ ใหญ่หน้าที่การงานต้อง
น่า
ยาวนี่อายุยืนยาว
น่า
ป้าไม่ขี้เกียจเลี้ยงเหรอ
นะคิดมากเนี่ย
เนี่ย
ตกใจว่าใหญ่ยาว
หนูคิดอยู่เรื่องเดียว
เออกองเขาเอาไว้ไอ้นี่ไง
จ้า
วันนั้นนายอำเภอให้100
ทีมผู้หญิงลงเยอะ
ทีมผู้หญิงอีกแหละ
แกชอบตลกแหละชอบสนุก
ชอบเล่นชอบสนุกชอบไป
ว่าถึงบ้านไหน
บัวชูหาไหนอันบัว ก็บ้านใหม่หมดนั่นแหละวันเนี้ย
บ้านใหม่จะเจอกันบ้านใหม่ ฟุตบอลเด็กน้อยไปหาหนุ่ม ฟุตบอล
อ๋อเดี๋ยวเจอกัน
เด็กน้อย
วันนี้หนูเจอบัวชุมหนูแพ้หมดเลย
แต่ผู้นำแพ้ไปแล้วเบอร์ จะไปเจอผู้นำแพ้ แพ้ ไอ้เยาวชนเหลือจะแพ้เด็กน้อย
แต่เปตองหนูชนะไปแล้วนะ แยกแพ้
นั่นแหละ
กินอะไรไหมให้มีชนะมั่ง
แพ้มีชนะกัน
กินอะไรไหม
การแข่งขันกีฬามันไม่ได้น้อยลงแพ้มีชนะ
มันจะไปห้องน้ำ
แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยเยาวชนมาของเด็กเยาวชน
ไปดีปะ โอ้ยโอ้ยระวังเด้อ
บอกอะไรมึงระวังผู้หญิงต้อง
ด้วย
ไอ้ด้ามีแต่ผู้หญิง เขาไม่มีมาแม่ตายอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้วนะ ไปห้องน้ำ
ขาว
เดี๋ยวเรารอกันข้างล่าง